เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า รถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Corolla Altis ครับเครื่องเกียร์ดีสียังโอเคยังสวยยังเงางาม บอดี้ดีครับ ไปขับเที่ยวขับใช้งานคุ้มๆเลยในราคามอไซค์35,000 บาทครับสวยๆถูกๆเช่นเคย เครื่องดีเกียร์ดีครับรถเจ้าของคนเดียวนะครับเจ้าของคนเดียว เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่มหาชัยครับ ขออภัยนะครับมหาชนะชัยนะครับอยู่มหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย ภายในยังสวยครับเบาะผ้าด้านหลังเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ กระจกไฟฟ้า4 บานเบาะแต่งคู่หน้าเกียร์ธรรมดาแผงคอนโซลก็ยังสวยครับไปขับใช้งานกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบายๆครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ